สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Ethereum กันหน่อยนะครับ ที่มีข่าวนะว่าทาง BlackRock นั้นเนี่ยได้ยื่นนะครับขอทำตัว Ethereum Spot ETF ด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ จริงๆเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ย เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปนะพูดถึงตัว Bitcoin นะในช่วงที่ Bitcoin เนี่ยวิ่งไปแตะที่ประมาณ 37,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ว่านั่งดูข่าวต่างๆนะเนี่ยเห็นนะทางทวิตนะของทางเจมนะครับ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์นะครับของนักวิเคราะห์ ตัว ETF นะครับจากทางบูมเบิร์กนั้นเนี่ยออกมา retweet นะครับ พูดถึงข้อมูลนะที่ทาง BlackRock นั้นเนี่ยได้มีการยื่นขอทำตัว Spot Ethereum ETF นะครับ ซึ่งถ้าดูตามข้อมูลตอนแรกก็ผมก็นึกว่าเป็นแค่ข่าวลือนะ แต่ว่า ทางเจมนั้นเนี่ยซึ่งเป็น ถึงนักวิเคราะห์นะ ของทางบูมเบิร์กเนี่ยได้ออกมา retweet ตรงนี้นั้นเนี่ยก็ดูมีความเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยก็ มีการยื่นขอจริงๆนะครับ แล้วก็การยื่นขอทำ Ethereum Spot ETF นั้นเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณด้วยนะครับว่าทาง BlackRock เองนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจนะครับว่าตัว Bitcoin Spot ETF นั้นเนี่ยคงน่าจะได้ไฟเขียวนะครับ น่าจะได้รับการอนุมัตินะ ถ้ามาอย่างนั้นนั้นเนี่ยทาง BlackRock เองผู้บริหาร BlackRock เองอย่างทาง Larry Fink นั้นเนี่ยซึ่งเป็น EO เนี่ยก็คงจะไม่มาเสียเวลานะครับที่จะ fill ตัว Ethereum ETF ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ส่งสัญญาณนะว่า ส่งสัญญาณนะว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจไปถึงตัว Bitcoin Spot ETF เหมือนกันนะว่าจะได้รับการอนุมัตินะครับถึงมา ยื่นขอทำตัว Ethereum ETF ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวตรงนี้ออกมานั้นเนี่ยราคา Ethereum นะครับก็เรียกว่าพุ่งขึ้นมานะครับที่ประมาณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย พุ่งขึ้นมาที่ประมาณ 2,023 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ พุ่งขึ้นมานะครับที่ 2,023 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ Ethereum นะครับ ซึ่ง แต่ถึงแม้จะพุ่งมาตอนนี้นั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะ ทะลุนะครับแนวต้านนะหรือว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ณช่วงเดือนเมษายนได้อยู่นะครับ ตอนเดือนเมษายนนั้นเนี่ย Ethereum ทำจุดสูงสุดของปีนี้นะอยู่ที่ประมาณ 2,126 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าข่าวตรงนี้นั้นเนี่ยจะดัน Ethereum นะครับ ขึ้นทะลุแนวต้านนะครับแล้วก็ทำสถิติใหม่ของปีนี้ได้หรือเปล่านะครับ ที่จะทะลุเกิน 2,100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตั้งแต่ช่วง ปลายปี 2021 เป็นต้นมานั้นเนี่ย Ethereum นั้นเนี่ยทำ จุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ช่วงปลาย ปี 2021 นะยาวมาเรื่อยๆนะครับจนถึง ช่วงนี้นะจริงๆ Ethereum นั้นเนี่ยทำ higher low มาโดยตลอดนะต้องมาดูกันนะว่าตรงนี้นั้นเนี่ยจะดัน Ethereum นั้นเนี่ยทำ higher high นะหรือว่าทำจุดสูงสุด ที่สูงขึ้นจากก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูมูลค่าของตัว Ethereum นะเทียบกับตัว Bitcoin นะจริงๆก็ทำ จุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะตั้งแต่ ช่วง ปลายตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี 2022 แล้วนะครับแต่ว่าในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแท่งเขียวขึ้นมานะสำหรับตัว Ethereum นะครับแล้วก็ล่าสุดที่มีข่าวตรงนี้เนี่ยก็ มีแท่งเขียวขึ้นมานะบวกขึ้นมาประมาณสัก 3% นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูตัว Ethereum Dominate นะปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18.12% นะครับ ซึ่ง เรียกว่ายังโฮได้อยู่นะที่ประมาณสัก 17% นะสำหรับตัว Ethereum Dominate นะครับ ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดที่ประมาณสัก 17% อยู่นะครับสำหรับตัว Ethereum Dominate นะแต่ว่าถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่นั้นเนี่ย Ethereum เนี่ยเคยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับประมาณช่วงปลายปี 2019 นะสำหรับตัว Ethereum Dominate นะอยู่ที่ประมาณสัก 7% นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็สูญเสีย แชร์ Market Share นับให้กับทางตัว Bitcoin ไปนะเพราะว่าจริงๆตัว Ethereum กับตัว Bitcoin 2 altcoin นี้นะเนี่ย รวมกันนั้นเนี่ยครองตลาดเกินครึ่งหนึ่งนะของตลาดคริปโตทั้งหมดนะปัจจุบัน Bitcoin ครองตลาดคริปโตประมาณ 52% นะ Ethereum อยู่ประมาณเกือบ 17% นะครับรวมกัน 2 อันนี้นั่นเนี่ยก็ครองตลาดอยู่เยอะที่สุดนะครับ ซึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดเราดู มูลค่าตลาดนะของทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นะเทียบกับ asset อื่นๆนะครับ ในโลกนี้นะทั้งตัวทองคำแล้วก็ตัวหุ้นนั้นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะมีมูลค่าตลาดอยู่ในอันดับที่ 11 นะครับเป็นรองตัว Berkshire Hathaway นะของทางปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับแล้วก็ Meta Facebook ด้วยนะเป็นรองตัว Nvidia ด้วยนะครับแต่ก็มี Market Cap สูงกว่า ตัว Tesla นะครับหรือแม้แต่ Visa นะ ส่วน Ethereum เองเนี่ยปัจจุบัน ตามเว็บไซต์ companymarketcap.com เนี่ยจัดอันดับนะ Ethereum เนี่ยมี Market Cap อยู่อันดับที่ 40 นะครับ เป็นรองบริษัทใหญ่ๆอย่าง Coca-Cola นะครับหรือ Toyota นะครับแต่ก็มี Market Cap สูงกว่าบริษัทอย่าง Pepsi นะ Bank of America หรือแม้แต่ Shell เองนะครับต้องมาดูกันนะว่า Ethereum เนี่ยจะสามารถที่จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าในระยะยาวนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูตามข่าวนะครับที่ทาง BlackRock นะครับได้มีการ ยื่นขออนุมัติตรงนี้นั่นเนี่ยในระยะยาวผมคิดว่า Ethereum ยังมีโอกาสที่จะ เติบโตไปได้อีกเยอะนะครับทั้งตัว Ethereum แล้วก็ตัว Bitcoin ด้วยนะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่อนาคตนะเราอาจจะได้เห็นนะครับการยื่นขออนุมัติตัว Spot ETF ของตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะครับที่จะตามมาหลังจากตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ